การแจ้งเตือนจากระบบ
โอ้โหรักขังอาย เพิ่งได้รถมาใหม่เนี่ย
พี่เห็นกันแบบถ้าพี่เล่นเกมอะไร
GTA
ผมเล่นตามได้หมด ปลาจม ทักรี
อันนี้มันไม่ฟรีอะดิปะโทบัส พี่ขอกดบัสออกจากการเป็นแอดมินได้ปะ แกล้งพี่
ถ้าพี่เล่นเกมอะไรผมเล่นตาม ได้หมด
อ๋อได้หมดเหรอบัส โอเคโอเคเดี๋ยวกดบัสก่อนปะโท แอดมินอะไรแกล้ง
ผู้ แอปการแจ้งเตือนจากระบบ
โห่อะไรบัสโห่อะไร
ไม่ได้พิมพ์
อ๋อโอเคโอเค
พี่ครับ
โอ้ย
ผมส่งรถให้คุณ
อุ้ยบัสเขามีกุหลาบด้วยเขาไปบัสไปขโมยที่ไหนมา <laughs> เขาอาจจะเติมก็ได้เนาะ ใช่ปะนะเธอ ว่าบัสเขาอาจจะเติมก็ได้แต่เราแซวเขาว่าแบบไป
แม่โปรไฟล์แบบไหน มี5
ลิปซิงเพลงอะไร
จำกันได้หรือเปล่าครับพี่ไม้
ครบไม่ได้จำได้ครับพันเดี๋ยวจะ มาดู inner กัน
ฉันจะทำยังไง ในสัญญาเคยตกลงไว้ด้วยกันลองคบกัน ฉันคิดว่าคงทำได้
โบ๊ทมีหน่อยเร็ว
ไม่เสียใจ
จะเลข4แล้วเหรอครับคิดว่า 30 ต้นๆ
หากว่าเราไม่เข้ากันยังคบกันอยู่แล้ววันผ่านไปหมดเลยหมดใจไปรักเธอ พร้อมกันที่เธอรู้แล้วว่าฉันยังไม่ใช่ ขอเป็นอย่างเดิมจะทวงคำนั้นพูดไป ได้ไหมยังเป็นเพื่อนกันเสมอ เจ็บขนาดนี้ คงทำไม่ไหว ทำต่อไม่ได้ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะหลอกหายไป
ทีนิวคิดว่าจะกลับมา
ไม่ต้องตามหา ขอเราให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกัน
พี่นิวจะกลับมา
ขอโทษเธอที่
ส่งรถให้คุณ
ฉันเสียใจ ที่ทำอยากทำไม่ได้
โอเคครับ
ที2จะเอา200เหรอครับ
โทษเธอ
โอครับส่งรถให้คุณ
ฉันมันผิดเองหมดเลยหมดใจไปรักเธอ พร้อมกันที่เธอรู้แล้วว่าฉันยังไม่ใช่
โอครับส่งรถให้คุณ โอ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 
ขอเป็นอย่างเดิมจะทวงคำนั้นที่พูดไป
ส่งรถให้คุณ
ได้ไหมยังเป็นเพื่อนกันเสมอ
โอครับส่งรถให้คุณ
เจ็บขนาดนี้ คงทำ ไหว ฉันตามไม่ได้ ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลบหายไป ไม่ต้องตามหาขอให้ฉัน
บัญชี555
ตอนนี้ยังพบกัน ไม่ได้ มีวันหวนมา และเวลาของช่วยทำฉัน
ได้แล้วครับ
ขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ฉันตามไม่ได้ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลบหายไป ไม่ต้องตามหาขอมันไว้ฉัน ตอนนี้ยังพบกัน ไม่ได้
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นที่เป็นกำลังใจให้กับการลิปซิงค์ของเรานะครับ ไว้เดี๋ยวจะเอาลงคลิปนะครับหลวงพี่
ส่งขนาดนี้ คงจะไม่ไหว
ถ้าเล่น GTA นี่คือรถระเบิดเลยนะ
เธอร้องดิ ส่งขนาดนี้
ฟังเจ๊เป็นหูเปียก555
คงจะไม่ไหว
อุ้ยอุ้ย
จะแอะจะแอะ
เกือบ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 
ตามไม่ได้ หมามองไหม
ก่อน
ลุกนั่ง20ทีปฏิบัติ
โชว์หน่อย โชว์หน่อยนะ
อืม
มันมาเพราะเสียงจะแจ๊แจ๊แจ๊
เออ
น่ะมันจะออกกล้องแล้ว
โอ้ยกำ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 อ้าย
ออกกล้องแล้ว
ออกกล้องเหรอออกกล้องเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเพราะเสียงจะแจ๊จะแจ๊
โอ้
แจ๊แจ๊
ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับขอบคุณครับ
มองกล้อง
การแจกดอกไม้มัน
นั้นเส้นที่หล่อครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้
ทีปฏิบัติ
อ๋อหลวงพี่จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เรื่องลุกนั่ง
มีการตายด้วย
ไหวไหมเนี่ย นับนะ
สวัสดีครับพี่ผมขอรหัสหน่อยครับพี่ผมไม่มีผมโดนแฮก
ไหวแหละ
4 5 6 7 8
นั่น
9
นั่นนั่น
10 11
นั่น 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 นั่น
4
นั่น
เราอย่าหวั่นเราทหารเก่า
เอาแล้วเอาแล้ว
7 18 19 20
อ่า
แล้วลุกนั่งแบบนี้เหรอ
อืม
โดดตบ15 ที
โอ้ยไอพี
โอ้ยขอบ่คุณครับใจชมพู ขอโทษหลวงพี่เดี๋ยวผมก็ ไลฟ์สดออกกำลังกายซะเลย
แล้วใจชมพูจะทำอะไร
เดี๋ยว
ฟึดปังฟึดปัง
จะตกเหรอ
โดดตบโดดตบไม่เป็นอ่ะ
เธอกางอย่างนี้ปึ๊บ
ไง
ตอนทำอย่างเงี้ยคือกาง
ฟึดปัง
นี่เหรอ
เออแล้วก็ตบลงมาค่ะฮุบ
อืม
นั่นดอก
เมื่อยเมื่อยขา
โอ้ย อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็หุบอย่างนี้
ก็ทำเป็นแต่มันเมื่อยขาเนี่ย
เมื่อกี้ยังบอกทำไม่เป็นอันนี้คือหลอก
โอ้โหแป๊บนะหลวงพี่
แล้ว
โกหก
ขาเคล็ด
โกหกคนแก่บาปแล้ว
นับนะ มาสู้ๆ
กี่ครั้งนะ
15 ครั้ง
อ่ะ เขาหนึ่งอ่ะต้องโดดหรือต้องไงวะ ต้องตบตอนโดด เออนะเถอะ
อ่ะ โอ้
แล้วมันเห็นอะไรอ่ะ
ไม่เห็นอะไรก็เห็นแค่นี้อ่ะ จะให้เห็นอะไรอ่ะ ปรับกล้องอีก
ไม่มีคนบอกว่า เออแต่เอาตาม อ่ะ
อ่ะ แล้วอยู่บนที่นอนด้วยนะ
เธอตั้งท่าแบบนับไม่ถูกอะทำยังไง
ทำไงอ่ะ
จะพุ่งเหลาเหรอ ก็ต้องตบแล้วก็นับหนึ่ง ตบขึ้นแล้วลงแล้วนับหนึ่ง
อืมอ่ะ
เออแล้วเธอตั้งอย่างนั้นเหรอ
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
แล้วมันต้องทำไงอ่ะ
ตื้อดื้อดื้อ
เอามือวางข้างล่างเหรอ
แป๊บ แป๊บ กูพี่บอกแป๊บ
หลวงพี่จะอัด
เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนอะไร เปลี่ยน
มันบนที่นอนมันทำไม่ค่อยได้นะมันเด้งเด้ง
ตอนนี้นั่งบนที่นอน เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
อืมหลวงพี่เปลี่ยนเป็นไร
เดี๋ยวมาบอกให้ทำ เดี๋ยวมาบอกให้ว่าทำอะไร
กระโดดตบก็ได้มั้งหลวงพี่ <laughs> เดี๋ยวมันยากกว่านี้
หนาวเหลือเกิ
ไม่ได้ยากกว่าเดิมรู้สึก
น
นี้เนาะ
เธอดูพี่ไก่กล้องหู กล้องหัวขาด
หัวขาดใช่ไหม
จริงๆหน้าเป็นคนแก่
ปิดหน้าไว้นะเดี๋ยวจะก็อยากจะ
คือทำไมหัวไม่เห็นอยู่ เธอดูตัวเองในกล้องด้วยนะต้องหลบกล้อง อยู่ว่าถึงว่า อ๋อตัวเอง เออ เออเออเออ จบแล้วเหรอ
จบแล้ว